สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับม่านน้ำฮวงจุ้ยนะคะ น้ำพุฮวงจุ้ยนะคะ ม่านน้ำพลิ้วไหวแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เหมือนสายน้ำพลิ้ว พลิ้วไหวเลยอะ เวลาใครไปใครมานะ ต้องมองเหลียวหลังกันเลยทีเดียว มองเหลียวหลังจริง อันนี้เรื่องจริงนะคะ แล้วเวลาเรามองมาจากห้องนั่งเล่นน่ะ ห้องทีวีอะ แล้วก็มองทะลุออกมาเป็นแบบอารมณ์แบบเนี้ย มัน มันฟินน่ะ มัน มันผ่อนคลาย มันรีแลกซ์นะคะ ม่านน้ำแบบนี้นะคะ เราจะเปิดแบบเลือกไฟเลือกสีตามฮวงจุ้ยก็ได้นะคะ ตามที่ซินแสบอกเลยนะคะ จะเป็นสีไหนก็ล็อกไว้สีนั้นเลยนะคะ ตามแบบที่ซินแสแนะนำได้เลยนะคะ หรือว่าจะเปิดไปเป็นแรนดอมสลับสีแบบนี้ก็ได้นะคะ สลับสีไปเรื่อยๆนะ เวลาเรามองออกมามันฟินจริงๆนะ มันทำให้เรารู้ เรารู้สึกสุข เรารู้สึกสงบอะ จริงๆนะ นี่เรื่อง เรื่องจริงเลยนะคะ ลองดู ลองดู ลองดูในวิดีโอไปก่อนเลยว่าถูกใจไหมนะคะ อันนี้สูงนะคะ สูงประมาณ สอง เมตรเลยแหละนะคะ แล้วก็กว้างนะคะ หนึ่งเมตรยี่สิบค่ะนะคะ แต่งบ้านอะ ใครไปใครมาต้องแบบร้องว้าวแน่นอนว่าสวยนะคะ สวยจริงๆ ทำให้บ้านดูดี แล้วก็มัน มันมีอะไรอะ เออ เวลาถ่ายรูปออกมานี่ โห ว้าวเลยอะนะคะ โอเค วันนี้ใครสนใจก็ทักเข้ามานะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่นะ อ่า วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ